สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาจุ่มกาชากันนะครับ เราจะมาเสกกาชากัน หาน้องตอนซองจินอานะครับ นี่นะครับ ดองเพชรมาเกือบแสนเจ็ดนะครับ แสนหก แสนหกหมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบเก้า แล้วก็ตัว custom อีกสองร้อยตัวนะครับ มานะครับ วันนี้เราจะมาจุ่มหาน้องซองจินอากัน สุ่มตู้ไหนก่อนดีเอ่ย ตู้คัสตู้ custom ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวที่เล็งไว้ก็จะมีโกโตซอลิน แล้วก็เลนาร์ดนะครับ เลนาร์ด เลนาร์ด ไปครับผม สิบโลแรก ว้าว สิบโลแรกก็แตกเลยครับ เอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัดจัด สิบโลแรกก็มาแล้ว ตัวอะไรเอ่ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง วันนี้บัฟลัคกี้เอาเรื่อง ยังไม่ถึงการันตีเลยนะครับเมื่อกี้นี้
People call me the ultimate hunter.
โอ้โห
You won't regret this choice.
หลุดเลทนะ ครับ ได้ชเวมา ตัวแรกก็หลุดเลทแล้ว
Cutting ties? That's my specialty.
ไปกันต่อครับผม เลี้ยงกันได้ไหม เลี้ยงใหม่ได้ไหม ไม่เลี้ยงอ่ะ แบบนี้แหละ ไปกันต่อครับผม เมื่อกี้สิบโลแรกก็แตกแล้ว ว้าว มีสิทธิ์ลุ้นอยู่ครับ มีสิทธิ์ลุ้นอยู่ แล้วสุดท้ายเป็นสีแดง
I've been waiting for this.
ข้ามเลยนะครับ ข้ามเลยนะครับ เสียเวลา เพื่อความไวนะครับ ไปกันต่อครับ ว้าว มีสิทธิ์ลุ้นทุกอันเลยนะครับ มีสิทธิ์ลุ้นสีแดงทุกอันเลย อืม ไม่มีบัฟนะครับ ม่วงมาสองนึกว่าจะบัฟเป็นตัวแดงหนึ่งอัน ไม่มีนะครับ ไปกันต่อครับผม ว้าว โลนี้ใส่ปิ๊งเลย ไม่มีสิทธิ์ลุ้นเลย ไปกันต่อครับผม ว้าว ไม่ทันการันตีอีกแล้ว เอาเรื่องจัด อันนี้บัฟเอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่อง น่าจะโดนน้องซอนจินอา ไม่เท่าไหร่
I'm going to be the perfect father.
Cutting ties? That's my specialty.
Come on. I know you've been waiting.
เอาเรื่องซออินไหมเนี่ย ซอลิน ซอลิน เจอซอลินมาแล้ว
You ready to ride?
สวยครับ ได้ซอลินมาอีกหนึ่งตัว เวแล้วก็ตามมาด้วยซอลิน
There's no difference between the brutality of humans and magic beasts.
ขอธาตุลมนะ ขอธาตุลม โอโตหรือเลนนาร์ดก็ได้ ไม่ทันถึงการันตีเลยอะ เอาเรื่องจัดอะ โอ้ยลืมแคปเลย แคปทันไหมเนี่ย ไม่ทันละ สองตัวละ ลืม capture ดูไปเลย ไปกันต่อนะครับ ลืมแคปสเวย์เลยตัวแรก มัวตกใจไม่คิดว่าจะมาตั้งแต่สิบโลแรกเลย มาครับ โลนี้มีสิทธิ์ลุ้นอยู่ ว้าวสองม่วง
The real
มันไม่ใช่บัฟเลย
starts now!
นึกว่าจะมีบัฟลัคกี้พลังงาน ไปกันต่อนะครับ เหลืออีกร้อยกว่าตั๋ว ร้อยกว่าโล เพิ่งผ่านมาห้านาทีนะครับ ทำเวลาได้ดีอยู่ บัฟ โอ้ ไม่มีบัฟ กันต่อนะครับผม มีสิทธิ์ลุ้นการันตีอีกสองตัว ว้าว สิบโลนี้ใส่ปิ๊งมา ขออนุญาตกดข้ามนะครับ ทำเวลาทำเวลา ร้อยยี่ก็เป็นร้อยห้าสิบโอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ลงทุนอีกนิดนึงก็เป็นร้อยหกสิบ ได้สองตัวอยู่การันตีแปดสิบ ขอธาตุลมมาครับ ขอธาตุลมหน่อยขอธาตุลมหน่อย สวยครับมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ ไม่มาไม่เป็นไรครับผม ไปกันต่อครับ มาแล้วไม่ทันการันตีอีกแล้วเอาเรื่อง สามโลติดแล้วไม่ทันการันตีเลย ขอธาตุลมนะขอธาตุลม ตัวโตหรือเลนหนาก็ได้นะครับ
Let's go make some trouble.
ตัวอะไรเอ่ย
<laughs>
ทิ้ง นึกไม่ออก
I'm always thirsting for more.
โอ้โหธาตุลมจริงๆครับ ธาตุลมจริงๆ ธาตุลมของแท้เลย แต่เป็นวังดอกซู เป็นเบรกตัวเก่าอยากได้เบรกตัวใหม่ให้เบรกตัวเก่าโอเค โอ้ลืมลืมแคป ลืม capture ตอนหน้าตัวละคร มาครับผม มีสิทธิ์การันตีอีก ไปกันต่อครับ เพิ่งแปดนาที ได้มาสามตัวแล้วนะ แต่หลุด หลุดเลททุกตัวเลยตัวที่เลือกมาไม่มาเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาโซลินตัวหนึ่ง ขออนุญาตกดข้ามเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว ไปกันต่อครับผม มีสิทธิ์ลุ้นอยู่มีสิทธิ์ลุ้นอยู่ ตัวแดง อืมใส่ปิ๊ง ไปกันต่อครับผม จะแตกประมาณโลที่สี่สิบ โอ้ใส่ปิ๊งเลยครับโลนี้ ขออนุญาตกดข้ามเลยได้ไหม ขอธาตุลมครับ ขอธาตุลม ขอธาตุลม ขอธาตุลมตัวใหม่ ตัวใหม่ ขอตัวใหม่ เมื่อกี้จะจะดั้นจะลั่นเลย ขอธาตุลมได้ตัวเก่า ใส่ปิ้งอีกแล้ว ดูท่านั้นน่าจะ การันตีนะ น่าจะใช้ดวงลัคกี้ไปหมดละ ต่อครับผม ใกล้จะเสียเพชรละ ใกล้จะเข้าเนื้อละ เฮ้ยแต่เรามีมี quest นั้นอยู่ quest challenge ไปรับตั๋วฟรีก่อนสิบตัว เบรกไว้ก่อน เบรกไว้ก่อน ไปรับตั๋วฟรีก่อน ไปครับผม ถือว่าน่าจะการันตีนะ น่าจะการันตีที่แปดสิบโล โอ้โหใส่ปิ้งเลย ใส่ปิ้งแบบนี้ได้เต็มสีเลย มาครับ โลหน้าไม่มาก็การันตีแล้ว โลนี้ต้องมาแล้วนะ อืม ตอนนั้น เกือบการันตีครับ เหลืออีกประมาณสามสี่ตัวการันตีเลย